เมื่อโสเภณีถูกตีตาให้ต่ำยิ่งกว่าทาส พวกเธอจึงมิบังอาจได้สิทธิ์ความเป็นคน สวัสดีค่ะ วันนี้ Miss ELLE จะมา Reaction กับ teaser ที่ 2 ของบางกอกคณิกา และซ่องของเราขอเปิดความบันเทิงให้ชมกับสาวงามที่สวยที่สุดในบางกอก เชิญชมได้เลยค่ะ
อีสามตัวเนี้ยมาจากหอบุปชาติขอรับ
โอ้ย เธอ อุ๊ย อิงฟ้าสวยมาก
ท่านรู้หรือไม่ว่าข้าทำงานอะไร
ข้าไม่สนใจหรอกว่าเจ้าจะเป็นอะไร
สามคนพี่น้องไหมอ่ะ
แม้ว่าข้าจะเป็นกะหรี่งั้นหรือ
One
พวกมึงมันเป็นสินค้าของกู
Original มาแล้ว
กูสั่งให้พวกมึงเอากับใคร พวกมึงก็ต้องเอา
ทำถึงนะเนี่ย
ฉันสามคนจะหาเงินให้ได้คนละ4 ชั่ง
10 ช่างนะคะ
พวกฉันจะไถ่ตัวออกจากการเป็นทาส ข้าจะไม่ยอมเป็นกะหรี่ไปจนวันตายเหมือนแม่อีกแล้ว
แม่อ้อมแม่อ้อม
พวกข้าคิดทางหาเงินได้แล้วเจ้าค่ะ ข้าจะทำการแสดงที่หอบุปชาติ ข้าอยากเต้นเหมือนกะหรี่ฝรั่ง
ผู้ที่มีฝันจะสามารถเปลี่ยนโลกได้
feel การแสดงของ
พวกมึงคิดกันให้ดีว่าผู้ชายที่เขามาเที่ยวเขาอยากจะอยู่พวกมึงเต้นหรือว่าอยากจะเอามึง
ลาสเวกัส
เอ็งยังมีค่ารอเองอยู่นะ
สวยจังเลยอ่ะ
กฎของการเป็นกะหรี่ก็คือห้ามมีความรัก
กฎของการเป็นกะหรี่คือห้ามมีความรัก
อย่าเอาชื่อเสียงของวงตระกูล
เธอพระมาเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
มันแลกกับกะหรี่ชั้นต่ำเลย
อีเทียนหยดอีก3 เดือน กูจะเปิดประมูลพรหมจรรย์มึง
สามนางนะเนี่ย สามพี่น้อง
ฉันไม่ให้น้องสาวฉันเป็นกะหรี่ อย่าคิดทำในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้
สวยจังเลยอ่ะ ภาพสวยนะเนี่ย
ข้าจะทำในสิ่งที่คนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้เจ้าค่ะ
บางกอกคณิกา ช่อง
เราต้องเชื่อมั่นดิวะว่าเราต้องทำได้
วัน 31 ลาสเวกัสมากแม่ ได้มาก5 6 7 8 8 ตอนเท่านั้น ชอบมากนะบางกอกคณิกา คือ feel ลาสเวกัสมาก แล้วก็สามสาวที่แสดงอ่ะ อิงฟ้าคือสวยมาก สีภาพสีอะไรคือสวย และที่สำคัญน่ะ พระมาเกี่ยวอะไรอ่ะ และ feel แบบลาสเวกัส5 6 7 8 1 2 3 4 สวย และกะหรี่อย่างพวกเรา จะต้องดูกัน โอเคค่ะ แล้วเรากลับมาใหม่กันนะคะกับ Reaction Bye.